มาครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้จะมาเข้าตอกก้านลานนะครับ เป็นก้านลานเม็ดแตงนะครับ คู่นี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เตรียมเส้นตอกไว้แล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะ จะทำแบบสองชั้นนะครับ ก็ชั้นแรกนะครับนี่ที่กำลังเข้าอยู่นี่จะวางไปทั้งหมด ผมจะวางสิบสี่เส้นนะครับ ในชั้นนี้นะครับ ผมจะวางไปสิบสี่นะ แล้วก็ พอเสร็จจากชั้นแรกนะครับ ชั้นที่สองก็จะวางไปอีกเจ็ดนะครับเจ็ดเส้นนะครับ ก็จะรวมกันเป็นค่าละยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ก็เริ่มไปเลยนะครับ ที่ สิบสี่เส้นนะครับ เตรียมเส้นต่อไว้แล้วจัดใส่เข้าไปเลยนะครับ เป็นงานเม็ดแตงนะครับ เป็นงานตอกเข้าตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับ ที่กำลังทำอยู่เนี่ยครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วนะครับ เส้นตอก เตรียมพร้อมไว้แล้ว เราก็ใส่เข้าไปอย่างเดียวนะครับ พอได้แล้วเรามาก็มากระแทกนะครับให้เส้นตอกเขาเท่ากัน นี่คือด้ามจับนะครับ โอเค ได้ที่แล้วเราก็จะมาล็อกกันเลยนะ ชั้นแรกก็จะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ทำชั้นที่สองต่อไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ชั้นแรก เรียบร้อยครับ ครับ เรามาต่อ ชั้นที่สองกันเลยนะครับ รอบนี้เราจะวางไปทั้งหมดก็ เจ็ดเส้นนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ จัดใส่เรียงกันไปเลยนะครับ วางไปเลยนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ <coughs> รอบนี้จะวางไปทั้งหมดก็ข้างละเจ็ดเส้นนะครับ โอเค เนี่ยก็จะได้แล้วนะครับ พอจะเสร็จหนึ่งข้างนะครับเราก็จะล็อกให้แน่น ทำด้ามให้เสร็จนะครับการเข้า ตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับ วันนี้จะทำอยู่สองสามคู่นะครับ แป๊บเดียวนะครับเสร็จแล้ว การลานเม็ดแตงนะครับเหลือแค่ทำด้ามให้เสร็จครับ ทำด้ามให้เสร็จเลย ทำด้ามให้เสร็จไปเลย จะเสร็จไปหนึ่งข้างนะครับในการทำต่อ เรียบร้อยครับการลานเม็ดแตงนะครับคู่นี้ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งข้างนะครับฟังเสียงดูครับ ก็ประมาณนี้เรามาเริ่มข้างที่สองต่อเลยนะครับ จัดใส่เลยเหมือนเดิมนะครับ วางไปเริ่มข้างที่สองนะครับ ในการทำตอกก้านลาน เม็ดแตงนะครับ รอบนี้ก็จัดใส่เข้าไปนะครับสิบสี่เส้นเหมือนเดิมนะครับ จัดใส่ไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเรียงชิดติดกันนะครับ จับใส่เข้าไปเลยนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ เพราะเส้นตอกเราเตรียมไว้แล้วนะครับ แค่ใส่เข้าไปให้ครบนะครับ ก็จะครบสิบสี่เส้นนะครับ ก็จะเป็นนันเสร็จนะครับ หนึ่งข้าง หรือว่าข้างที่สองนะครับ เป็นงานก้านลานเม็ดแตงนะครับเนี่ย โอเค ได้แล้วเราก็จะวัดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเท่ากันนะ เท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นนี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอเคนี่ก็เสร็จไปแล้ว ข้างที่สองนะ ชั้นแรกของข้างที่สอง เรียบร้อยครับ มาเริ่ม ชั้นที่สองของข้างที่สองให้เสร็จกันนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ รอบนี้ก็จะวางไว้ทั้งหมดก็เจ็ดเส้นเหมือนเดิมนะก็รวมกัน กับรอบแรกสิบสี่กับเจ็ดก็ยี่สิบเอ็ดพอดีนะครับ การลานผมจะทำข้างละยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าเสียงเริ่มมา เสียงเริ่มมาเสียงเริ่มมา นี่ก็จะ ข้างที่สองก็ใส่เข้าไปครบแล้วนะครับ เหลือแค่มัดนะครับ อ่าเราก็จะมัดกันเลยนะครับทำด้ามให้เสร็จนะครับ โอเค ล็อกให้แน่นเลยนะจังหวะนี้เราก็จะล็อกให้แน่นเลยนะมัดให้แน่นดึงให้แน่น ก็จังหวะทำด้ามเลยนะครับทำด้ามให้เสร็จนะครับก็จะเป็นเสร็จข้างที่สองนะครับ จะเป็นอันเสร็จหนึ่งคู่นะครับในการทำตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับ เสร็จไปหนึ่งอีกหนึ่งข้างนะครับ ในการทำตอกก้านลานนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับจะเป็นยังไงนะครับก้านลานเม็ดแตงนะครับ คู่นี้เป็นงานก้านลานเม็ดแตงนะครับฟังเสียงดูครับ โอ้สุดยอดครับ